สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงรัชยาสันติเสวีนะคะศัลยแพทย์ผ่าตัดทรวงอกนะคะของ TNC Clinic ค่ะ แผลผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สามตำแหน่งนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่เป็นบริเวณราวนมนะคะ ตำแหน่งที่อยู่ที่รักแร้นะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่ที่ปานนมค่ะ หลักๆที่เราใช้กันมากนะคะ คืออยู่บริเวณราวนมค่ะ เนื่องจากว่าแผลเล็กนะคะ คนไข้สามารถฟื้นตัวได้เร็วเสียเลือดได้น้อยนะคะ และแผลค่อนข้างเห็นได้น้อย เพราะว่าเวลาเราใส่บิกินี่หรืออะไรนะคะ มันก็จะปกปิดบริเวณราวนมพอดี หลังผ่าตัดเสริมหน้าอกนะคะ หรือคนไข้บางคนที่แพลนว่าจะเสริมหน้าอกเนี่ยก็สงสัยกันว่าสามารถให้นมลูกได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วคำตอบเนี่ยง่ายมากเลย คือสามารถให้นมลูกได้ตามปกตินะคะ เนื่องจากการผ่าตัดนะคะ เราจะใส่ซิลิโคนไปบริเวณใต้นมเลยนะคะ ไม่มีผลต่อบริเวณของท่อน้ำนม เพราะฉะนั้นสามารถให้นมได้ปกติค่ะ สามารถบิดหน้าอกได้ตามปกติเลยค่ะ หลังจากแผลหายสนิทแล้วนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณสักหนึ่งเดือนนะคะ โดยประมาณแผลยุบบวมดีแล้วนะคะ แผลทุกอย่างติดสนิทนะคะ จริงๆแล้วซิลิโคนสมัยนี้นะคะ ก็จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง มีความแข็งแรงนะคะ และสามารถคืนตัวได้ดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ การพักฟื้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแทบไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ หลังทำเนี่ยพรุ่งนี้สามารถทำงานได้ตามปกตินะคะ และบางคนก็ถามว่าหลังผ่าตัดเนี่ยเราสามารถ ออกกำลังกายได้ไหมนะคะ เราอาจจะทิ้งช่วงเวลาในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกนะคะ เนื่องจากเราต้องรอให้แผลติดสนิทดีนะคะ โดยที่อาจจะงดยกของหนักนะคะ เกิน ห้า กิโลเนี่ยไม่ควรยกหรือว่าการออกแรงหนักๆนะคะ งดแช่น้ำนะคะ หรือว่าว่ายน้ำหรืออบซาวน่าต่างๆในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรก พอเลยระยะเวลานี้ไปนะคะ แผลก็จะค่อนข้างติดสนิทดีขึ้น อาจจะออกกำลังกายเบาๆนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากต้องการออกกำลังกายหนักนะคะ เหมือนเดิม อาจจะทิ้งช่วงสักประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ ผ่าตัดเสริมหน้าอกต้องนวดหรือไม่นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทคนิคของการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ลักษณะของซิลิโคนนะคะ ว่าเป็นซิลิโคนผิวเรียบนะคะ หรือว่าเป็นชนิดของผิวขรุขระนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าการนวดนะคะ อาจจะต้องหลังจากที่แผลหายดีประมาณหลังจาก สองถึงสาม สัปดาห์ไปแล้ว แล้วก็จะทำการนวดเบาๆ เชื่อว่าการนวดนะคะ จะลดเรื่องของการผังผืดนะคะ แล้วก็ตัวที่ทำให้ยึดรั้งบริเวณของเต้านมค่ะ สิ่งที่ควรจะทำนะคะก่อนที่จะเสริมหน้าอกนะคะ อย่างแรกเลยก็คืองดการดื่มสุรานะคะ แอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ แล้วก็งดสูบบุหรี่นะคะ อย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนการผ่าตัดนะคะ รวมถึงอาหารเสริมต่างๆนะคะ พวกวิตามิน อี คอลลาเจน อาหารเสริมทุกชนิดนะคะ ควรงดอย่างน้อย สอง สัปดาห์ขึ้นไปก่อนการผ่าตัดค่ะ แต่ในส่วนของหลังผ่าตัดนะคะ ควรจะให้เต้านมเนี่ยเข้าที่ดีทุกอย่าง มีการแผลยุบบวมคงรูปเข้ารูปทุกอย่างแล้วนะคะ ค่อยเริ่มอาหารเสริม มีงานรายงานทางการแพทย์นะคะ บอกว่า การทานคอลลาเจนนะคะจะเสริมทางทำให้เกิดพังผืดง่ายขึ้นนะคะหลังจากการผ่าตัดเสริมหน้าอกไปแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีหลักฐานที่แน่ชัดนะคะถ้าคิดจะเริ่มอาหารเสริมนะคะหลังจากที่การผ่าตัดหน้าเสริมหน้าอกไปเนี่ยเริ่มหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วสามเดือนค่ะถ้าหากผู้ใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะเราสามารถเข้ามาปรึกษานะคะแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะก่อนทานผ่าตัดนะคะได้ที่ TNC Clinic ค่ะ